이거 얼마예요? 이거 อันนี้ อันนี้ 얼마예요? เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ครับ 이거 얼마예요? อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้เท่าไหร่ครับ 얼마예요? เท่าไหร่ 좀 깎아주세요. ลดหน่อยได้ไหม 깎아 좀 หน่อย หน่อย 깎다 ลด ลด 돼요? ได้ไหม ลดหน่อยได้ไหม ลดหน่อยได้ไหมคะ ลดหน่อยได้ไหมครับ ลดหน่อยได้ไหมคะ น่ารักมาก ลดหน่อยได้ไหมคะ 다른 색이 있어요? 다른 색깔이 있어요? มีสีอื่นไหม 색깔 สี สี 다른 อื่น 다른 색깔 สีอื่น สีอื่นไหม มีสีอื่นไหม มีสีอื่นไหม 입어봐도 돼요? ลองใส่ 입어봐요. 입어보다 ลองใส่ ลองใส่ได้ไหม ลองใส่ได้ไหมคะ ลองใส่ได้ไหมครับ 카드 돼요? ใช้บัตร 카드 บัตร บัตร 신용카드 บัตร ใช้ 사용하다 이용하다 ใช้บัตรได้ไหม ใช้บัตรได้ไหม 카드 사용해도 돼요? 영수증 주세요. ขอใบเสร็จ 영수증 ใบเสร็จ ขอใบเสร็จหน่อย ขอใบเสร็จหน่อยค่ะ ขอใบเสร็จหน่อยครับ.